สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ 2 สิงหาคมนะครับผม วันนี้ก็มีข่าวคราวที่อาจจะไม่ค่อยจะดีนักเกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin แต่ก็เป็นแค่ความไม่ค่อยดีในเรื่องที่มันชั่วคราวนะครับ อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับผม ก่อนอื่นนะขอบคุณแหล่งข่าวของเราด้วยครับกับ siamblockchain.com นะครับผมขอบคุณมากๆเลยสำหรับข้อมูลดีๆนะครับ มาดูกันที่ข่าวไม่ดีแรกกันก่อนนะครับ ตามคาดครับ FED นะฮะยังคงอัตราดอกเบี้ยส่งผลให้ราคาบิตคอยน์เนี่ยร่วงลงเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังยืนเหนือระดับ 66,000 ดอลลาร์ คือต้องบอกงี้ FED เนี่ยเวลาเขามีการปรับดอกเบี้ยกันเมื่อไหร่เนี่ยมันชอบมีผลต่อสภาวะในตลาด มีผลต่อจิตใจของคนนะครับ ทั้งที่จริงๆมันไม่ควรจะเกี่ยวกันแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเวลา FED ขยับต้องทำให้ราคาบิตคอยน์มีปัญหา ทั้งที่บิตคอยน์ก็เป็นอิสระแล้วก็ไม่ได้ขึ้นตรงอะไรกับ FED นะฮะ นี่คือสิ่งที่ผมยังรู้สึกแปลกใจอยู่นะครับ ตามที่คาดการณ์ครับธนาคารกลางสหรัฐครับหรือว่า FED ครับคงอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงไว้ที่ 5.25% ถึง 5.5% นะครับ FED ไม่ได้ให้สัญญาณใดๆครับมากนักว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ อัตราเงินเฟ้อลดลงในช่วงปีที่ผ่านมาแต่ยังคงสูงขึ้นบ้างนะธนาคารกลางก็ระบุเอาไว้ในแถลงการณ์นะฮะนโยบายนะแนวโน้มเศรษฐกิจไม่แน่นอนและคณะกรรมการการ กำหนดนโยบายการเงินนะฮะหรือว่า FOMC ครับให้ความสำคัญกับ ความเสี่ยงของทั้งสองฝ่ายครับนะ ในไม่กี่นาทีครับหลังจากการแถลงนะครับที่เข้มงวดนะครับ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรและก็ดอลลาร์เนี่ยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ แต่ว่าทั้งคู่ยังคงลดลงในช่วงนี้นะครับราคาของ Bitcoin ลดลงเล็กน้อยครับแต่ 66,550 ดอลลาร์แต่ยังคงสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมา หุ้นสหรัฐอเมริกานะฮะยังคงสูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับในช่วงการประชุมโดย NASDAQ เพิ่มขึ้น 2.4% แล้วก็ S&P 500 เพิ่มขึ้น 1.6% ทั้งนี้ครับ FED เนี่ยเริ่มใช้นโยบายที่เข้มงวดมากขึ้นครับเพื่อรับมือกับภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวครับโดยเริ่มใช้มาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นในช่วงต้นปี 2022 โดยปรับอัตราดอกเบี้ยกองทุน FED จาก 0% เป็น 5.25 ถึง 5.5% ครับในช่วงเวลาไม่ถึง 18 เดือน อัตราดอกเบี้ยดังกล่าวครับคงอยู่ที่ระดับดังกล่าวมานานกว่า 1 ปีแล้วเนื่องจากว่าธนาคารกลางระมัดระวังครับที่จะผ่อนคลายนโยบายดังกล่าว ในขณะที่อัตราเงินเฟ้อครับ ยังคงอยู่เหนือเป้าหมาย 2% อย่างดื้อรั้น จริงๆมันก็สูงกว่านั้นแหละ <laughs> ก่อนการประชุมครับ ตามคาดการณ์อย่างเต็มที่ครับว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อย 25 จุดนะครับพื้นฐานภายในการประชุมกลางเดือนกันยายนนะฮะตามข้อมูลของ CME Fed Watch นะครับ เมื่อมองไปไกลกว่านั้น ตลาดเนี่ยกำหนดราคาโอกาสที่เกือบ 60% ที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยครับ 75 จุด พื้นฐานภายในการประชุมครั้งสุดท้ายของเฟดครับในปี 2024 ในช่วงกลางเดือนธันวาคม ก็ ในเวลา 14:30 น.ครับ จะมีการแถลงข่าวนะฮะหลังการประชุมของประธานธนาคารกลางสหรัฐนะเจอโรม พาวเวลนะฮะซึ่งเขาอาจจะให้ข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมครับ เกี่ยวกับมุมมองของธนาคารต่อแนวโน้มในเดือนกันยายนนะครับซึ่งขณะนี้ตอนนี้นะครับ Bitcoin ก็มีการปรับตัวลดลงเล็กน้อยจากระดับก่อนจะมีการประกาศคงดอกเบี้ยอย่างไรก็ตามครับราคา Bitcoin ตอนที่ ตามข่าวนี้นะ มันอยู่ที่ 66,000 ดอลลาร์แต่มาดูกันว่าตอนนี้นะฮะที่ผมกำลังอ่านอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณสัก บ่าย เกือบบ่าย 3แล้วของวันที่1นะครับ ในสักครู่นะฮะ แต่คลิปเนี่ยเราจะ on air วันที่2ราคาผมเห็นว่ามันดิ่งลงไปอีก นะครับมันดิ่งลงไปอีก 63,800 กว่าเฮ้ยนี่คือจุดที่เราเข้าได้สบายนะฮะใครมีตังก็เข้าไปช้อนเก็บไว้ นะครับ อันนี้คือข่าวแรกนะฮะของวันที่1นะครับแล้วจากนั้นก็มีอีกข่าวหนึ่งออกมานะครับก็คือว่าราคา Bitcoin เนี่ยหลุดระดับ 66,000 ดอลลาร์ครับซึ่งหลุดจริงนะครับหลังจากเฟดประกาศคงอัตราดอกเบี้ยนะครับ ก็ เฟดนะฮะย้ำไปแล้วนะว่าคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 5.5% นะครับเนื่องจากว่าเฟดเนี่ยยืนยันว่าจะ การจะลดดอกเบี้ยได้นั้นต้องทำให้แน่ใจว่า เกี่ยวกับเงินเฟ้อนะว่าจะสามารถลดลงสู่เป้าหมาย 2% อย่างยั่งยืนนะครับ มันไม่มีคำว่ายั่งยืนหรอกครับเงินเฟ้อมันก็เฟ้อหนักขึ้นเรื่อยๆซึ่งตรงข้ามกับทองคำครับซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่เสี่ยงอันดับหนึ่งของโลกครับที่พุ่งสวนทางกับราคาบิตคอยน์ ขณะที่บิตคอยน์เนี่ยร่วงนะฮะลงมาที่ ต่ำกว่า 66,000 ตอนนี้อยู่ 63,000 นะครับ ส่งผลให้ราคาคริปโตตัวอื่นก็เริ่มเปลี่ยนสีแดงเช่นกันแต่ทองคำขึ้นนะฮะทองคำเนี่ยพุ่งขึ้นมานะครับใครที่ซื้อไว้กำไรเรียบร้อยแล้วผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะอย่างไรก็ตามครับราคาบิตคอยน์ก็ยังมีแนวโน้มนะฮะที่คาดกันว่ามันยังจะกลับตัวขึ้นไปพุ่งขึ้น นะครับมันจะพุ่งขึ้นแต่ กราฟเนี่ยในวันเนี้ยวัน2วันเนี้ยมันเป็นแดงดิ่งลงมาเลยนะก็รออยู่ว่าครับเมื่อไหร่มันจะถึงจุดที่มันจะกลับตัวขึ้นสักที นะครับแต่ 63,000 64,000 เอาหน้าถ้าลงไปสัก 60,000 ก็น่าจะดีนะจะได้มีแบบซื้อเก็บกันไว้ได้น้อยๆบ้างนะครับผม ต้องบอกก่อนครับว่าภาพของการที่ราคามันร่วงตรงนี้ มันเกิดขึ้นชั่วคราวนะมันเป็นความตกใจเป็นความไม่มั่นใจของคนจำนวนมากนะครับเพราะ Bitcoin เนี่ยขึ้นอยู่กับจิตใจของคนจำนวนมาก แต่ ส่วนใหญ่เวลามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ปุ๊บมันจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆครับเพราะว่าเวลามีคนตกใจแล้วเขาขายกันหรือเขา กลัวกันจะมีคนกลุ่มหนึ่งครับพุ่งเข้ามาใส่แล้วซื้อในราคาที่มันต่ำ เพราะยิ่งมันราคาร่วงจะมีคนกระโดดเข้ามาครับแล้ว นับวันมันยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับส่วนคนที่ถือเอาไว้แล้วกลัวแล้วขายออกมันทำให้ตลาดสะดุ้งนิดหน่อยเท่านั้นเองแหละ นะครับผมไม่เคยรู้สึกนะฮะว่าFED เนี่ยจะต้องมีผลอะไรกับ Bitcoin จริงๆนะ ผมอยากบอก Bitcoiners ทุกคนนะฮะตราบใดที่คุณยังถือกันไว้ตราบใดที่โหนดต่างๆจำนวนยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีโหนดเพิ่มขึ้นนะครับตราบใดที่ พวกเรายังคงถือครองมันและซื้อขายกันอยู่ ยังไงราคา Bitcoin ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆครับ เพราะจำนวนคนที่ถืออยู่ตอนนี้มันน้อย แล้วยิ่งมีคนที่อีกมากมายหลายพันล้านที่ไม่รู้จักเนี่ยแล้วค่อยๆเข้ามาเนี่ยมาเติมเข้าไปเติมเข้าไปทำให้ Bitcoin ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับก็ฝากเอาไว้อย่าตื่นตระหนกนะอย่าทำตัวเป็น กระต่ายตื่นตูมครับนะครับ ถ้าเราจะศึกษา Bitcoin เราจะถือครองมัน จงศึกษามันให้เข้าใจมากขึ้นมากขึ้นนะครับไม่ใช่รู้ผิวเผินแล้วก็ รีบตัดสินนะครับยิ่งคุณเข้าใจมากเท่าไหร่ จงบอกตัวเองเสมอครับว่าเรายังรู้ไม่มากพอ ต้องหาข้อมูลและเข้าใจมันให้มากขึ้นกว่าเดิมอีกที่สำคัญครับจับตาดูมันทุกวัน จับตาดูมันในหลายๆข่าวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับ Bitcoin ลองโฟกัสสักเหรียญหนึ่งดูครับเพราะ Bitcoin เนี่ยมันไม่ใช่แค่เหรียญปกติมันเป็นต้นตำรับเลยมันคือเหรียญเมนหลัก ที่ปัจจุบันนี้ รัฐบาลของหลายประเทศที่เป็นมหาอำนาจก็ต้องการจะถือครองมัน นี่คือสิ่งที่มันแตกต่างจากหลายเหรียญนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกให้หลายคนที่มี Bitcoin อยู่หรือกำลังจะเข้ามาใน Bitcoin จงมั่นใจและศึกษาให้ดีครับก่อนจะมาถือครองมันนะครับเพราะคุณถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจ มันจะทำให้การถือครองคุณเนี่ยมันมี นัยสำคัญมากขึ้นกับ การที่จะ ถือทรัพย์สินเอาไว้ไปถึงในอนาคตนะมันจะยาวแค่ไหนมันอยู่ที่ใจคุณนะบางคนถือไม่ยาวเพราะว่าหวั่นไหวไงแล้วขายก่อนแต่ถ้าเกิดว่าจิตใจของคุณมันมั่นคงเพราะว่าคุณเข้าใจมันมากๆระยะเวลาที่คุณถือมันก็จะยิ่งยาวขึ้นพอยิ่งยาวขึ้นปุ๊บ หลายคนไม่ยอมปล่อยตลาดมันจะแกร่งขึ้นและราคามันจะไปเรื่อยๆครับมันจะไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นว่าไม่ต้องเชื่อผมทุกอย่างก็ได้ฟังหูไว้หูแล้วก็ศึกษาเอาเองด้วยนะครับแล้วเมื่อคุณ ตัดสินใจเองได้แล้วก็ลอง เลือกเองครับว่าจะถือหรือว่าจะไม่ถือ Bitcoin เอาไว้นะครับผม ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันนะครับ คุณสามารถติดตาม BitcoinCrazy ครับบ้ากันสุดเรื่องของ Bitcoin ครับทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับที่ 2 ช่องทางที่เรามีนะฮะ 1 คือใน YouTube THAITOWN Channel นะครับคอนเทนต์ดีเพื่อคนไทยทั่วโลกนะครับเพราะทุกที่มีคนไทยแล้วก็ 2 ครับในแฟนเพจ Facebook zacknowbody นะครับผมทั้ง 2 อันเวลาประมาณ 8 โมงหมดเลยนะฮะตามเวลาประเทศไทยนะครับเข้ามาดูแล้วก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนด้วยแล้วก็กด Follow กันกด Subscribe ติดตามกันนะครับคุณสามารถที่จะให้กำลังใจกันได้นะฮะจะให้ Super Thanks นะครับจะกด Join Support กันจะ Subscribe ใน Facebook Fanpage เพื่อที่จะติดตามกันเป็นแบบรายเดือนนะ Support รายเดือนก็ได้หรือง่ายที่สุดนะตรงนี้เลยมี True Money Wallet นะครับแล้วก็มี Bitcoin Address อยู่ข้างล่างคลิปนะครับแต่ถ้าเป็น Lightning Network มี QR Code ให้แล้วนะฮะตรงนี้สะดวกมาก Lightning Network ครับสแกนจ่ายได้เลยจะให้กี่ซาโตชิก็ได้นะครับส่วนใครอยากเทรด cryptocurrency นะครับไม่รู้ใช้บริการเจ้าไหนดีผมแนะนำฮะ Bybit นะฮะเป็น1ใน 5 ผู้ให้บริการที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโลกตอนนี้นะครับใช้งานง่ายมีเหรียญให้เลือกมากมายนะครับปลอดภัยด้วยในระดับหนึ่งนะยังไงก็ไปลองใช้กันดูถ้าคุณสมัครผ่าน QR Code ที่ผมให้ไว้อันฝั่งสุดของหน้าจอนะครับหรือเลื่อนลงไปใต้คลิปก็มีลิงก์ให้กดเมื่อสมัครเสร็จแล้วนะเปิดบัญชีแล้วทำ KYC เสร็จทุกอย่างแล้วนะฮะทำตามขั้นตอนคุณมีโอกาสได้รับ reward ด้วยนะครับโอเคหวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์คุณนะครับยังไงเจอกันพรุ่งนี้วันนี้ BitcoinCrazy ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ